สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราห่างหายกันไปนานหลายวันเลยนะกับรถตัวนี้เลยนะรถยอดนิยมของเรานะที่ผ่านมารีวิวเยอะมากนะกระบะ4ประตูว่าที่นี่ตอนนี้เดือนตุลาคมเราเนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับกระบะ4ประตูนะครับที่ Exclusive Motors ของเรานะครับช่วยคุณลูกค้าผ่อนให้6เดือนเต็มนะแล้วคันนี้ก็เช่นกันนะหลังจากที่ห่างหายไปนานเรารีวิว D-Max ไปหลายรุ่นหลายตัวเลยวันนี้กลับมาที่ Revo บ้างนะเพราะรถยอดนิยมที่ขายดีที่สุดของ Exclusive ก็คือ Revo เนี่ย Hilux Revo ตัวนี้แหละครับ Revo ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวปี 2019 นะ 4 ประตูเป็นตัว E Plus ด้วยหน้าตาหล่อๆแบบนี้นะครับเรียกว่าหน้า Rocco เรียบร้อยแล้วนะวันนี้เรามาดูกันนะว่าคันนี้มีอะไรดีที่สำคัญไมล์น้อยแต่งมาเยอะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ Hilux Revo ตัวปี 2019 หน้า Rocco แน่นอนตัว E Plus มาพร้อมกับไฟหน้า projector headlight นะครับแล้วก็มีไฟ daytime running light แบบนี้นะกระจังจะสวยแบบนี้เลยนะครับหน้า Rocco เนี่ยนี่ดูสภาพให้ดีนะหน้ากระจังนี่เขาจะทำเป็นแบบสี gloss black อย่างนี้เลยนะครับตัดกับโครเมียมนะโลโก้โตโยต้าบิ๊กบึ้มแบบนี้นะครับกระจังหน้านะครับเขาใหญ่โตแบบนี้นะครับแล้วก็มีช่องลมด้านล่างใหญ่อย่างเงี้ยรับกันนะก็ทำให้ดูกระจังหน้าเนี่ยใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะดูภูมิฐานขึ้นนะครับไฟตัดหมอกแน่นอนมีมาให้นะแล้วก็มีตัดด้วยโครเมียมแล้วก็สี gloss black แบบนี้ด้วยตัวนี้ที่ผมบอกว่าแต่งมาด้วยเนี่ยคือนี่ล้อแม็กลายสวยนี่เลยนะครับเจ้าของเก่าเขาแต่งมาเรียบร้อยนะเป็นแม็ก18 นิ้วเลยเดิมทีนะแม็ก standard ที่ติดมาเนี่ย17 นิ้วตัวนี้ได้แม็ก18 นิ้วนะครับทำเป็นสี two-tone แบบนี้ดำตัดกับสีเงินสวยงามยางอยู่ในสภาพดีเลยนะครับเนี่ยดูดอกยางเนี่ยตุ้มๆแบบนี้เลยนะรถคันนี้บอกให้เลยใครได้ไปโชคดีมากสวยมากตัวนี้เจ้าของเดิมแต่งมาเรียบร้อยนะครับเป็นกันสาดนะครับติดกับรถมาเรียบร้อยนะอันนี้กันฝนได้ดีเลยนะหน้าฝนแบบนี้ได้ใช้แน่นอนตัวนี้เป็น Prerunner แน่นอนมาพร้อมกับบันไดข้างนะแบบนี้เลยนะครับด้านหลังนี่มีโลโก้ Prerunner เห็นแบบนี้นะครับเป็นตัวยกสูงนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบ LED นะครับด้านในเนี่ยไฟเบรกกับตัวไฟเลี้ยวไฟถอยนี่ยังเป็นหลอดอยู่นะแต่ว่าขอบเนี่ยเขาทำเป็น LED สวยงามแบบนี้นะครับโลโก้ที่บอกเป็นตัว E ก็คือตัวนี้นะ Hilux Revo ตัว E ตัวนี้เป็น E Plus นะก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดของตัว E แล้วกันแน่นอน E Plus ต้องมาพร้อมกับกล้องถอยแบบนี้นะครับมีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะกันชนสวยงามเป็นโครเมียมอันนี้สวยงามเลยนะอย่างดีเลยด้านล่างนะครับยางอะไหล่มีมาครบนะสภาพสวยงามแบบนี้นะไม่เคยลงพื้นแน่นอนนะเราดูได้เลยนะครับด้านท้ายเนี่ยเราเห็นนะกระบะ นี่ตัวนี้มาพร้อมกับ liner เรียบร้อยนะของ Max Liner นะครับพร้อมใช้เลยสภาพดีมาก liner สภาพสวยจริงนะแทบจะไม่เคยใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะตัว E Plus ตัวนี้มีอะไรกันดีนะครับเดี๋ยววันนี้ดูกันเลยนี่กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับแบบพับได้นะตัวนี้ ด้านในนะครับก็ตัว E Plus เนี่ยจะตกแต่งแบบนี่ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นโทนสีดำหมดเลยนะครับ E Plus แน่นอนยังมาพร้อมกับเบาะแบบ manual นะยังไม่ได้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะต้องเป็นตัว G เท่านั้นนะปรับไฟฟ้า E Plus คันนี้ข้อดีคือเลขไมล์คันนี้น้อยจริงนะรถปี 2019 นะครับอย่างที่ผมเรียนนะวิ่งอยู่ 38,000 โอ้โหตีไปเลยนะรถ3 ปีปีละหมื่นกว่าโลแค่นั้นเองอันนี้รถใช้งานน้อยจริงนะครับสภาพสวยมากเนี่ยเราสังเกตดูจากพวงมาลัยก็ได้นะหนังหุ้มพวงมาลัยอยู่ในสภาพที่สวยมากเลยนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยนะแม้กระทั่งพลาสติกเนี่ยไม่มีรอยสวยงามเลยนะครับแล้วก็ finishing ของตัว Revo นี่อย่างที่บอกว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีนะเอกลักษณ์ของ Revo แล้วแดชบอร์ดสวยงามนะมีเป็นแบบเล่นตะเข็บไว้อย่างนี้ด้วยนะครับสวยงามนะแดชบอร์ดตัวนี้จะเป็นนี่ที่เก็บของอยู่2ตำแหน่ง ด้านบนเนี่ยเอกลักษณ์เขาเลยเป็นช่องเก็บของเย็นด้วยนะเก็บของได้ด้านล่างเนี่ยพื้นที่เก็บของเนี่ยมีค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับลิ้นชักตัวนี้นะครับตัว E Plus เนี่ยจอตัวนี้จะเป็นจอแบบว่าเรียกว่าเล่น CD ได้นะจะต่างจากตัว E นะครับที่เป็นแบบวิทยุธรรมดาตัวนี้เป็นจอให้เลยนะสามารถเล่นแน่นอน AM FM เล่นได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อด้วย USB นะอันนี้ AUX ได้หมดเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับที่สำคัญตัวนี้อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนว่ามันมีกล้องถอยเดี๋ยวผมทำนี่ นะกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยเลยนะมีเส้นกะระยะอะไรให้เรียบร้อยหมดเลยอันนี้ดีมากนะครับมีกล้องถอยให้เรียบร้อยเลยถ้าเป็นตัว E ธรรมดาไม่มีให้นะตัวนี้ E Plus มีมาให้เรียบร้อยส่วนด้านล่างลงมานี่จะเป็นตำแหน่งของ Air นะครับ Air ตัวนี้เนี่ยตัว E Plus จะเป็น Air แบบ Manual อยู่นะครับข้อดีก็คือใช้งานง่ายทนนะอันนี้แน่นอนอาจจะไม่ได้แบบดูแฟนซีนะดูแบบแอร์แบบดิจิตอลนะแต่ว่าตัวนี้จริงๆกระบะเอาแบบนี้ดีกว่าใช้งานง่ายมากนะครับแล้วก็ด้านล่างนะเอกลักษณ์เขาจะมีให้เห็นเลยนะครับเป็นนี่ power outlet ให้ 2 ตำแหน่งอันนี้ตามเอกลักษณ์ของ Revo นะมี 2 ตำแหน่งให้เสียบได้เลยอันนี้สามารถใช้ตัวเสียบ USB ในตัวพ่วงเนี่ยเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้สะดวกสบายมากนะครับด้านล่างลงมาจะเป็นช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับแล้วก็เกียร์คันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ manual แบบ 6 speed นะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่าใช้งานเนี่ยอัตราทดเขาดีมากนะแล้วก็เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ที่ทันสมัยมากนะครับ6 speed ตัวนี้นะครับก็ shift ได้ง่ายนะครับแล้วก็ใช้งานได้สะดวกมีโหมดการขับขี่ให้ 2 โหมดนะ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้ด้วยอันนี้ดีมากนะครับไว้ใช้เดินทางไกลหรือว่าใช้ในเมืองก็แล้วแต่โหมดที่ท่านเลือกเลยนะครับตรงกลางคอนโซลด้านหลังนี่ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำ1ตำแหน่งนะครับนอกเหนือจากตรงนี้1ตำแหน่งแล้วยังมีที่วางแก้วน้ำให้อีก2ตำแหน่งนะครับด้านคนขับแล้วก็คนนั่งเนี่ยตรงช่องแอร์นี่เลยนะอันนี้เครื่องดื่มเย็นเนี่ยก็สามารถมีช่องแอร์เป่าให้ได้ด้วยนะอันนี้ถือว่าดีมากนะครับเอาใจใส่ดีแล้วก็มีเบรกมือให้ตรงนี้มีเบรกมือแบบ manual ให้นะส่วนที่เท้าแขนเนี่ยก็จะเป็นที่เท้าแขนแบบไซส์กำลังดีนะตัวนี้ก็เก็บของได้กำลังดีแล้วก็วัสดุที่หุ้มเนี่ยใช้เป็นแบบหนังอันนี้ดีนะ finishing เขาค่อนข้างดีมากนะครับพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับ multifunction เนี่ยมีอยู่ด้านเดียวนะอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นปุ่มแค่คำว่า display อย่างเดียวอันนี้ใช้สำหรับดู ข้อมูลนะครับ display ที่จอก็จะมีข้อมูลบอก information ต่างๆของรถนะครับ ไม่ว่าอัตราการบริโภคน้ำมัน น้ำมันคงเหลือ ระยะทางที่ใช้ไปอะไรเงี้ยก็จะมีข้อมูลอยู่นี้อยู่นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นปุ่มที่ใช้ควบคุมหลักเลยนะฮะ ใช้ควบคุมพวกเครื่องเสียงต่างๆนะ มี voice control วางสายรับสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะ เมื่อเชื่อมต่อกับบลูทูธอันนี้ดีมากนะ อุปกรณ์ท่านเขาครบถ้วนนะครับสำหรับตัว Revo ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังกันว่าพื้นที่ด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะครับ พื้นที่ด้านหลังนะครับ อันนี้สะดวกสบายนะครับ มีที่จับให้ขึ้นมาได้ด้วยนะ อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ พื้นที่เนี่ยสบายมากนะ legroom headroom อันนี้เหมือนนั่งอยู่ใน SUV เลยนะครับ PPV SUV เนี่ยก็ไซส์ประมาณนี้นั่งสบายนะครับ ที่สำคัญคือมีที่เท้าแขนให้ด้วย อันนี้ดีนะ เป็นที่เท้าแขน มีที่วางแก้วน้ำให้อีก 2ตำแหน่ง นั่งทางไกลไม่เมื่อยครับ แน่นอนตัวนี้ดีนะครับ มีกระเป๋าให้ 2ตำแหน่งนะครับ อันนี้สำหรับกระเป๋าหลังเบาะคนนั่งด้านหน้านะครับ แล้วก็มี hook ให้อีก 2ตำแหน่ง อันนี้ก็เก็บของเกี่ยวของได้ อันนี้ดีนะ จุดที่เป็นจุดด้อยก็น่าจะเป็นเรื่องของนี่คอนโซลกลางสำหรับรุ่นตัว E หรือ E Plus เนี่ยไม่มีแอร์ให้ <laughs> อันนี้ต้องพึ่งแอร์ด้านหน้า อันนี้เป็นจุดด้อยของ Revo ที่เป็นตัว E และ E Plus ถ้าเป็นตัว G ตัวท็อปสุดเนี่ยมีมาให้นะ แต่อันนี้ผมว่าแหมเพิ่มนิดหน่อยนะ ใส่ใจรายละเอียดขึ้นอีกนิดนึง ผมว่าน่าใช้ขึ้นเยอะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าพื้นที่การเก็บของพื้นที่การนั่งสบายนะครับ จุดขายอีกจุดหนึ่งสำหรับ Revo ที่ผมชอบนำเสนอก็คือเรื่องการพับเบาะนะ ตัวนี้เนี่ยมีอุปกรณ์เพิ่มเติมให้ก็คือนี่ครับ พับเบาะได้แบบ 60-40 นะ ตัวนี้ดีมากนะ อันนี้ใช้งานง่ายนะครับ แค่ดึงขึ้นมาแล้วก็มีกระดุมไว้ให้นะฮะอันนี้คล้องได้เลยนะ ฝนตกหรืออะไรเงี้ยอย่างหน้านี้ได้ใช้แน่ ก็พับเบาะขึ้นแบบ 60-40 ได้แล้วก็บรรทุกของได้ด้วย อันนี้ดีมากนะ นี่คือเสน่ห์ของกระบะ 4 ประตูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเครื่องยอดนิยม 2.4 ลิตร บวกเทอร์โบแปรผันนะ รหัส 2GD นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ยอดนิยมของ Revo เลย 2GD ตัวเนี้ยใช้ในทั้งรุ่น Fortuner ด้วย แล้วก็ Revo ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้ 150 ม้านะ แรงม้านะ แรงบิดอยู่ 300 กว่านิวตันไปเกือบเกือบ400 ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ทนประหยัด อันนี้แน่นอนเอกลักษณ์ของ Revo อยู่แล้ว maintenance ต่ำนะ คันนี้สวยจริงนะครับ เพราะว่ารถคันนี้วิ่งแค่ 30,000 กว่าโลเองนะ โครงสร้างก็สวยนะฮะน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ซีลเดิมหมดนะครับ อันนี้สวยงามเลยนะครับ โครงสร้างตัวหลักของรถนะไม่ว่าจะเป็นคานนะครับ รอยอาร์คนะครับ จุด spot ต่างๆ เดิมหมดทุกชิ้นเลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2019 plate ก็แน่นอนปี 2019 นะครับ 19 แท้นะคันนี้นะ ก็เรียกว่าจัดได้เต็มๆตุ้มๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราคากันดีกว่าว่าคุ้มค่าแค่ไหนนะ คันนี้นะครับ Revo Double Cab Prerunner 2.4 E Plus นะ ออกห้างเนี่ยบอกให้ก่อน 840,000 โอ้ไม่ธรรมดานะ รถคันนี้เกือบ 900,000 นะครับ 840,000 นะ วันนี้เรามาดูกันว่าผ่านไปแล้ว 3 ปี ราคาเหลือเท่าไหร่ตะดาน 659,000 บาทครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่า save ไปแล้วเนี่ยเกือบ 200,000 นะ รถคันนี้ save ไปประมาณ180,000เกือบ 200,000 แล้ว คุ้มค่ามากนะครับ รถสภาพแบบนี้นะวิ่ง 30,000กว่าโลเจ้าของเดียวการันตีนะ แต่งมาเรียบร้อยนะครับ ไมล์น้อยด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยหาแบบนี้สภาพแบบนี้ไม่ง่ายนะ ลูกค้าเครดิตดีเข้ามาเลยนะครับ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์แน่นอนนะ อันนี้จัดได้เต็มเต็มล้นๆเลยนะ ฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ ที่สำคัญในเดือนตุลาคมนี้นะครับผมบอกให้ก่อนเลย Exclusive Motor เรายังช่วยคุณลูกค้าเนี่ยนอกจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยยังช่วยผ่อนให้อีก 6 เดือนเต็มด้วย คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ คุณลูกค้าที่กำลังมองหากระบะ 4 ประตูนะครับ โดยเฉพาะพวกตระกูลยกสูง Revo D-Max เนี่ยเรามีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ เดือนตุลาคมนี้รีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ รถสวยๆยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจะติดต่อฝ่ายขาย ผมมีช่องทางการติดต่อฝ่ายขายที่เบอร์ด้านล่างนี้พร้อมกับ QR code ให้เรียบร้อยนะครับก็ฝากคุณลูกค้าติดตามสินค้าคุณภาพของ Exclusive Motor อย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ